I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผู้กำลังรับชม TPB castgaming นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft แมปมันแปลกๆไปใช่ไหม ไม่ต้องแปลกใจ เนื่องจากว่าแมปเก่า ก็คือเล่น Minecraft กันกับเพื่อนนี่แหละแล้วสร้างแมปมาเล่นแล้วผมเผลอไปลบแมปทิ้งไง เพราะมันไม่ได้ตั้งชื่ออะไรเป็นเอกลักษณ์อะไรเงี้ย น่าเสือกไปไม่เป็นไร แต่อันนี้ผมก็เล่นไปในระดับหนึ่งละเจอเพชรแล้วก็ได้ขุด obsidian นี่ ขุด แต่ ไม่พังเลย เก็บไว้ ใช่ไหมไม่พังเลย เป็นว่าพานี้เราไปไหนดีไปลงนรกไหม เพราะผมขุดมาไว้แค่ทำแต่มันไม่พังเลย ปกติมันต้องมีแบบเนี่ยเป็นแถบแบบนี้ขึ้นมา ก็คือไอ้เพชรเนี่ยผมไปหาจากถ้ำฝั่งนู้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อย่างนี้ผมก็ได้ลงมาสำรวจไปบ้างแล้ว3ตัวไม่เวลแม่งศูนย์เลยซ่า นี่ นี่ป่ะ ได้มาเล่นก็คือแบบมันต้องเล่นไปบ้างอะ ถ้ามันไม่เล่นไปเลยอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ หา obsidian เล่นอะไรก็ขุดๆไปช่วงนี้ทรัพยากรมันน้อยเหมือนเริ่มเล่นแรกๆก็คือเดี๋ยวไปทำประตูนรกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปนรกใหม่อะไรแบบนี้ ไม่ใช่ปัญหา เมื่อวานก็คือคุณบุ๊ก ก็คือคุณบุ๊กลงคลิปอะไรนะไบอันผจญภัยอะ เข้าท่านะน่าเล่นนะดูทรงแล้วแต่เกมผมเล่นไม่ได้ เล่นแล้วจะปวดหัวตาย บุ๊กบอกว่ากวนตีนไม่ใช่เล่น มีลาวาเนี่ยตรงนี้รู้ว่ามีลาวาคนกั้นไว้เอง ตรงนี้คือมี obsidian อะ อยู่ ไม่จริง แต่เวลไม่มีถ้าเวลเรามีก็น่าไป enchant มาก่อน สำรวจว่ามีตรงนี้ เพราะผมไม่ได้ลงมาตรงนี้ผมมาถึงตรงนั้นแล้วก็รู้ว่ามีลาวาแล้วก็ตรงนี้มี obsidian ไม่เห็นตรงนู้นมี เยอะนะเกินเนี่ยเกินไปไหม หน่อยปุ๊บ achievement เพิ่ง unlock จริงๆอ่ะมันต้องมีของมาแล้วเว้ยเนี่ยอันนี้แม่งต้องมาเล่นใหม่อีกเพราะว่าไปเล่น 1.8.8 ใช่ไหมแล้วไปเข้าเซิร์ฟแล้วก็เอาตัวปกติมาเข้าเนี้ยแล้วของแม่งหายหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำไง ก็เลยช่วยไม่ได้ เลยต้องว่าเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ประมาณเมื่อวาน วันเมื่อไม่ใช่เมื่อวานนะ ก่อนเมื่อวานมั้ง มาหยุดลง 10 เมตรเลยเหรอ ขึ้นก่อนไหม เดี๋ยวนะอันนี้ผม ตายได้ป่าวะ ปกติผมเล่นผมต้องเปิดสูตรนะเพราะว่ามันจะแบบ ไว้แค่ทับ inventory เอ้ยทับไอ้นี่ keep inventory เฉยๆเราจะมาเอาอะไรนะ ด้วย ว่ามี เป็นกี่ชั้น นั่น ไม่รู้ว่าข้างล่างมีลาวา ในช่วง เคยแบบเกมบั๊กบ่อยนะไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นอะไรหรือเพราะคอมผมไม่รู้ ที่ของเราใช้ไปเงี้ยแม่งมันก็ไม่พัง อย่างจอบเนี่ยจอบอัน เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยใช้ไปตั้งเยอะ ก็ไม่ค่อยจะพังเท่าไหร่ ต้องใช้กี่ก้อน เกือบละมันต้องใช้ทั้งหมดกี่ก้อน10ป่ะ ไม่ครับนี่ก็ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เลย เล่นพวกเกมอื่นๆซะมากกว่า ครับ ก็คือแบบมันก็เดิมๆด้วยไหมมันก็วนอยู่แต่ว่า ขุดแร่อะไรพวกนี้ก็เลย ไปเล่นเกมอื่น บ้าง เลยจะไปเล่นเกมอื่น แบบมันก็แบบไม่น่าเบื่อนี่กูไม่มีท็อตเลย ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบลงคลิปบ่อยขึ้นนะเพราะมีคนช่วยลงคลิป แบบช่วงแรกๆมันก็แบบมีติดทรงติดซ่อมพวกนี้ไงมันเลยไม่ค่อยได้ลง ลงคลิปที่เห็นก็จะเป็นแบบพวกแบบคลิปสั้นๆมากกว่า คลิปยาวๆก็แบบไม่ค่อยมีก็ใน Minecraft แหละส่วนมาก Minecraft ก็จะแบบ สัก17 18 20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย คลิปยาวเนี่ย แล้วเจ็บ เดี๋ยว ใครได้ไปงานไอ้นี่ไหมใครไปงาน Thailand Game Show ผม ไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า แต่ดูทรงคงไม่น่าไปมั้ง มันแบบเพื่อนไปมันก็มีแหละแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะไปกัน เราไปเผื่อๆหน่อยไหม สัก10 ก้อนพอไหม นี่ผมเล่นเวอร์ชัน 1.7.9 ไป ผมไม่ค่อย ผมชอบนะเล่นเกมแบบแนวเงี้ย Survival เงี้ยแต่แบบ เป็นคนหลงทางง่ายชอบนะ แบบเจอเหี้ยอะไรไหนก็หลงเนี่ยหลงแล้วด้วย ชึบชึบ ทางที่เรา ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ ตอนเรามาทางไหน แมงมุมเดี๋ยว ดาบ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 ดาดีดาดีดาบ ดาบ ดาบ โอเคดาบนี่ก็ enchant มาตะเกียบสุดๆเลยก่อนเปิดคลิป นี่แคปตีดิสัตว์ ไม่ตีไม่โดน ปล่อย น็อกแบ็ก กลายเป็นแมงมุมย่าง เอ๊ะ อยากรู้ว่ากูมาทางไหน นี่ทางนี้ทางนี้ เนี่ย คือก็เดี๋ยวไปทำสร้างประตู Nether ไว้แล้วก็ไปทำฟาร์มสัตว์กัน ก็คือ แบบบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปเอ๊ะสังเกตว่าบ้านเนี่ยดูดีกว่าเมื่อก่อนแล้วมันก็มีแบบฟาร์มลอยฟ้าด้วยผมทำไว้นั่นเนี่ย แต่มันก็ข้าวเครื่องอะไรไม่รู้มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เนี่ยนะ มันไม่มีพวกฟินอะไรพวกนี้นี่หว่า เนี่ยแถวนี้อุดมนะ แกะมีเกิดมีอะไรเต็มไปหมด ก็จะมืดละ นี่เพชรอันเก่ามีไว้แล้ว ดูวัว นอน มันยังไม่มืดอีกเหรอเนี่ย ฟ้าไปนอนเดี๋ยว นอนแต่หัววันเนี่ยจะได้โตเร็วๆจะได้ฉลาดฉลาด นอนตีหนึ่งตีสองผมเนี่ยไม่ฉลาดหรอกโง่อีกต่างหาก โอเค นั่งฟินมันอยู่ตรงนี้ ในถ้ำมีแกะ อุ้ย เดี๋ยวสวัสดีครับ โอ้ไปนู่นเลย ลองไป นี่ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้ นี่ก็คือมีเสียงแล้วแต่ในคลิปมันก็ยังไม่ได้ยินเสียงอยู่ดีเพราะเหี้ยอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาผมอัดแม่งชอบแบบไม่ได้ยินเสียงรอบข้างอะไรพวกนี้ เราฟินอันเดียวก็พอ ขึ้น คีย์บอร์ดนี่ค่อนข้างดังเลย ถามพวกไอ้งานไหนก็มีไม่เห็นต้องลงไปข้างล่างเลย ไม่ได้ยินเสียงไมค์ครับมานาน จนจำเสียงไม่ได้ว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไร ก็มาตั้งที่โล่งๆ นะ ลองคิดกัน สูงเท่าไหร่กว้าง ประมาณนี้ป่ะ อ่ะ ต้องสูงอีก ไม่รู้ว่าสัดส่วนถูกต้องหรอ ว่ามันต้องสูงขึ้นไปอีกว่ะ สูงครับ ผมว่าน่าจะสูงอีก ไปเอาเหล็กกัน นะฮะวิธีการสร้างแก้วเหล็ก มีวางจริงๆก็ flint and steel ก็ ไปจุดไฟ นะฮะ ไม่ต้องบอก นั่นเนี่ยไม่ต้องสูง ชึบ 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 ผมต้องใช้ประมาณ12อันไหม ถ้าไม่รวม มุมล่าง2อัน นั้นเราขุดมา11ใช่ไหม สร้างประตูเสร็จใช้10 3อัน10กับอีก3เฮ้ยทั้งหมด14บล็อกโอเค ไป ทำฟาร์มสัตว์ เฮ้ย กล่องกูนี่ว่าง ชึบ ให้มันแบบใหญ่หน่อย วางผิดอันนี้ อ๋อไม้เปล่า สี่อัน โอเค หาทำเลให้เป็นต้อง พืชผัก นี่ข้างบนที่เป็นน้ำอะไรนะ ไป เป็นชั้นไป เนี่ยมันเป็นน้ำหมดเลยกระจกข้างบน จริงมันต้องมีของไงแต่ของในตัวแม่งเสือกหายไม่รู้เพราะอะไรเหมือน ข้าว ก็เฉพาะอันนี้มันแบบว่าเก็บได้ ก็จริงตรงนี้ถามว่าเอามาได้ไงให้นี่ครับทำเลมันคือติดหมู่บ้าน NPC เลย เลยแบบหาของ ง่ายๆนะ ทำแบบเราไม่ต้องลำบากนะฮะไอ้พวกแบบว่า พวกแครอทอะไรพวกเนี้ย มันไม่ลำบาก อันไหนที่แบบว่าเนี่ยที่มันจะแบบเนี่ยมียอดอะไรเงี้ย ก็คือกินได้ใช้ได้ ดีเก็บมายังไม่ต้องสอนแล้วเนี่ย ทำไมครับมันออกมาหลายภาคแต่ผมว่าภาคแบบเก่าๆจะสนุกเนี่ยนะแต่อย่างภาคแบบ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยก็ เป็นแบบภาคเริ่มเล่นของหลายๆคนผมว่ามันน่าจะแบบพวก 1.5 ป่ะ 1.5 อะไรพวกเนี้ย 5.1 เนี่ย ที่ผมเล่นแล้ว ผมเล่น ภาค Minecraft ภาคแรกรู้สึกจะเป็น 1.8.0 นะที่มันแบบ ยังไม่มีหลอดเลือดเนี่ยที่เวลาตกลงมามันไม่ใช่เสียงแผ่แต่มันเป็นเสียงอู้อู้เงี้ยจำไม่ได้แล้วภาคอะไร 1.8.0 ป่ะนะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะจำผิดอะจำไม่ได้ละ ผมไม่ค่อยชอบ Minecraft ก็ตรงเสียงเพลง แบบ มันไม่ใช่เสียงเพลงแบบเสียงเพลงมันแลดูอบอุ่นไป นี่ก็ใช่ นี่ก็เป็นระเบียง อันนี้เอามาจากไหนครับ เดินเล่นครับ เดินเล่นแล้วก็ไปตีมาแถวทะเลทราย ฝั่งไหนไม่รู้ แต่ผมคงไม่เดินไปให้ดูหรอก ไก่ไก่ ที่ว่าง อยู่แถวนี้ ไก่ เจอ มันอยู่ใต้เงาอะไรร่มโอ้โห แถวนี้กูว่าไม่ได้ปัก ทอชไว้ด้วย อาทิตย์นี้ก็มืดเร็วแล้วกันเพิ่งออกมา จริงข้างนี่มันจะจริงๆมันเป็นหลุมเป็นบ่อผมกบ ดูปักหัวปักขา จริงถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คงไอเนี้ยวางงี้มันไฟมันจะไหม้หัวไหม คงไหม้อะนะ ไม่อะมอไอไม่ไม่เอก ไม่ใช่หอมอไอใหม่ไม่โทรไม่นะ บางทีความหมายมันก็แตกต่าง นี่ก็สควิป ออกโตปัสอะไรก็ว่าไป จริงมันเหมือนกันไหมสควิปกับออกโตปัสมันก็ปลาหมึกเหมือนกันนี่หว่า ผมจำไม่ได้ว่าอะไรมีแปะอะไรมีหก เคยไปได้ยินมา ทำไม อะไรมันอย่างนี้ Enderman แน่ๆเลย แน่นอนเลยเนี่ย ก็ได้ ก็ ทำให้มันแบบติดกับบ้านเราไปเลยไหม นี่ เข้ากับบ้านมัน เป็นเลย มันยังไม่สุดแค่นี้หรอก นี่คุยคนเดียวเนี่ย คือแบบมันไม่มีเรื่องอะไรเล่าอ่ะถ้ามันแบบมีเรื่องอะไรเล่าอย่างงี้มันก็จะไม่ค่อยน่าเบื่อใช่ไหม ในคลิปผมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเงียบไงกลัวเงียบไม่ใช่หรอก กลัวในคลิปมันเงียบ ไม่ได้กลัวเหี้ยอะไรเลยกลัวคลิปเงียบ คุณเล่นอะไรของกูเนี่ย โอเค เข้าอยู่ มีปลาด้วยนะฮะ แต่เบ็ดไม่มีครับเบ็ดหาย จริงเบ็ดมันคืออยู่ในตัวนะแต่เบ็ดมันหายไปแล้ว ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรพอเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วมันเข้ามาอีกทีมันของหายหมดเลย ร้อง อันนี้ก็ใช้ได้แล้วมั้งใหญ่อยู่เนี่ย ไม่ใช่เล็กๆ ไก่ก่อนแล้วกันวะมา กุ๊ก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 มานี่แล้วกุ๊ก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 เอายูสปิน มา ไปทักเฟซผมมา คนใหญ่ครับมา ไปทักเฟซวะ เดี๋ยวนะ กำลังมองว่ากูจะเอาตัวอะไรมาบ้าง อย่าได้ยินไหมว่าเสียงอะไร แล้วมานี่แล้ว มาดิ มา มา พี่บัว พี่บัว มานี่ พี่บัว พี่บัว พี่บัวมานี่นะ มา โอเค จริงสัตว์มันก็เยอะนะแต่ก็ มาอีก ไก่ก่อน มาดิ สนใจกูหน่อย มา ชิบ มาจ้ะ นี่ ไม่สนใจ ตัวนี้ก็ได้ มาดิ มาอีก ไหนเนี่ยอ๋อ วัวนี่ก็เอาอีกสักตัวหนึ่งก็พอ แกะ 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 ไก่ ไก่มันจะเข้า เอาอยากเข้าเหรอไม่อยากเข้า โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน คลิปไม่ยาวนะ แต่จะขยันลงหน่อย โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ผิดพลาดตรงใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิ้วๆ